นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เปิดรายชื่อ 15 แข้งเวิลด์คลาสของพรีเมียร์ลีก วันนี้เราจะไปดูกันสำหรับ 15 แข้งพรีเมียร์ลีกที่เข้าขั้นระดับเวิลด์คลาสว่าจะมีนักเตะซิตี้สักกี่คน เปิดรายชื่อนักเตะระดับโลก 15 คนที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน ซึ่งจะเห็นว่ามีแข้งของเรือใบสีฟ้าติดเข้าโผถึง 6 คน เออร์ลิงฮาแลนด์เริ่มต้นฤดูกาลปี 2022-2023 ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เขาก็มาแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยความคาดหวังอย่างมาก และเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมทุกคนถึงตื่นเต้นกับการมาของเขา ด้วยการสร้างปรากฏการณ์ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม นักเตะวัย 22 ปีทำไปแล้ว 32 ประตูจาก 31 นัดรวมทุกรายการให้กับซิตี้ในฤดูกาลนี้ เขาทำลายสถิติไปแล้วหลายรายการและอีกมากมายที่รอเขาสอยร่วงลงมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ยิ่งแน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฮาแลนด์เป็นผู้เล่นระดับโลก แต่นอกจากเขาแล้วจะมีใครกันอีกในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่เป็นระดับโลกคำว่าระดับโลกเป็นเรื่องส่วนตัวและแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่เพื่อให้ผู้เล่นได้รับการนิยามว่าเป็นระดับโลก พวกเขาต้องเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดใน 3 โลก หรือ 4 คนในตำแหน่งของพวกเขา และนี่คือผู้เล่นระดับโลก 15 คนในพรีเมียร์ลีก ทีมแรกที่เราจะพูดถึงจะเป็นใครไปไม่ได้ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมีรายชื่อดังนี้ ผู้รักษาประตูอย่างเอเดซง รูเบน ดิอาส ชูเอา กานเซโล โรดี้ เควิน เดอบรอยน์ เออร์ลิง ฮาแลนด์ เอเดซงเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม ซึ่งไม่มีใครเทียบทานได้ เมื่อพูดถึงการมีส่วนร่วมกับทีมของเขา รูเบน ดิอาสและกานเซโลอาจไม่ได้ถึงจุดสุดยอด แต่พวกเขาทำได้ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่มีผู้เล่น 3 คนที่ดีกว่าในโลกของฟุตบอลในตำแหน่งของพวกเขาหรือไม่ เราไม่คิดอย่างนั้น โรดี้เป็นส่วนสำคัญในความสำเร็จของแมนซิตี้ด้วยวัยเพียง 26 ปี เขาสามารถอยู่กับสโมสรต่อไปในทศวรรษหน้า แน่นอนว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่จะโต้แย้งว่าเดอะบอยและฮาแลนด์เป็นระดับโลก ทีมที่ 2 อาร์เซนอล รายชื่อที่ติดโผโทมัส ปาเต้ มาร์ติน โอริกา บูกโย ซากา เราไม่คิดว่าอาร์เซนอลมีนักเตะระดับโลกเลยในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล แต่ตอนนี้พวกเขามี 3 คนหลังจากที่เริ่มต้นซีซั่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ปาเต้และโอเดงกาต่างเล่นในระดับที่ไม่ธรรมดา และมีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้อาร์เซนอลนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 2 แต้มในพรีเมียร์ลีก ซากาได้กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่มีทีมใดในโลกฟุตบอลที่ไม่ต้องการให้เขาร่วมทีมด้วยในวัย 21 ปีเขามีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆ อาร์เซนอลมีนักเตะอีก 2-3 คนที่จะกลายเป็นระดับโลกซึ่งรวมถึงกราเบรียล มาร์ติเนลลี่และวิลเลียม ซาลิบา ทีมที่ 3 ลิเวอร์พูล 3 รายชื่อที่ติดโผอลิสัน เบเกอร์ เวอร์จิล ฟานได โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลิเวอร์พูลมีฤดูกาลที่ยากลำบากแต่อลิสันและซาลาห์เป็น2คนที่ยังสามารถเชิดหน้าชูตาได้อลิสันทำผิดพลาดอย่างที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนในเกม FA คัพกับวูฟเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมแต่สิ่งต่างๆจะยิ่งแย่ลงไปอีกสำหรับลิเวอร์พูลหากไม่มีเขาซาลาห์ทำประตูให้หงแดงไปแล้ว 18 ประตูในฤดูกาลนี้และยังเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของโลกฟุตบอล ฟานไดทำผลงานได้ไม่ดีนักในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบปัญหาแต่ถึงแม้จะทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่สูงเหลือเชื่อของเขาแต่เราก็ยังเชื่อว่าเขายังคงเป็นกองหลังระดับโลก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แอนดี้ โรบินสัน ฟาบินโญ และติอาโกต่างก็เป็นนักเตะระดับโลกในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลแต่พวกเขาไม่ได้ลงเล่นถึงระดับนั้นในฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดโผมาเพียงหนึ่งนายนั่นก็คือมิดฟิลด์อย่างคาเซมิโลเราคิดว่ามีผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถถือว่าเป็นระดับโลกได้คาเซมิโลดาวเตะชาวบราซิเลียนถือเป็นอสุรกายในตำแหน่งกองกลางมาร์คัส แรดฟอร์ดเป็นนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและอาจไปถึงสถานะระดับโลกหากเขายังรักษาฟอร์มการเล่นของเขาแบบนี้ไว้ได้ต่อไปเรื่อยๆ ทีมที่ 6 เชลซี รายชื่อที่ติดโผเข้ามาก็คือริช เจมส์ เจมส์มีฤดูกาลที่น่าผิดหวังเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่เมื่ออยู่ในสนามเขาคือคนสำคัญสำหรับเชลซีนักเตะวัย 23 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการบุกขึ้นหน้าในขณะที่เจ้าตัวเป็นแนวรับเขาเป็นนักเตะระดับโลกคนเดียวของเชลซีในเวลานี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแฮร์รี่ เคน เคนทำไปแล้ว 17 ประตูจาก 24 เกมในพรีเมียร์ลีกสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้มันคงน่าเสียดายมากหากใครสักคนจบอาชีพค้าแข้งของเขาโดยไม่ได้ถ้วยแชมป์เราคิดว่าซนเฮิงมินเป็นระดับโลกเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลแต่เขาสูญเสียตำแหน่งนั้นหลังจากซีซั่นที่น่าผิดหวังซึ่งเห็นเขาทำได้เพียง 5 ประตูในพรีเมียร์ลีก และนี่ก็เป็น 15 แข้งเวิลด์คลาสที่เข้าข่ายเป็นนักเตะระดับโลกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ แฟนๆ คิดเห็นอย่างไรกับ 15 รายชื่อที่ผมนำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับแฟนๆ เรือใบสีฟ้า ใครที่ยังไม่มีเสื้อแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์เอาไว้ใส่เล่น ใส่เที่ยว ใส่เชียร์บ่งบอกความเป็นแฟนเรือใบสีฟ้าของพวกเรา ทุกสีทุกไซส์ราคาเดียว 250 บาท สั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง สั่งเลย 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 อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน